ทีนี้อยากจะถามว่าในมุมมองของพี่เจี๊ยบเองเนี่ยนะคะมองว่าผู้หญิงกับการเมืองเพราะผู้หญิงส่วนใหญ่จะมองว่าการเมืองเป็นเรื่องไกลตัวเป็นเรื่องของผู้ชายคือนอกจากจะไม่เล่นการเมืองแล้วยังไม่สนใจการเมืองนะคะในมุมมองของพี่เนี่ยผู้หญิงเราควรจะสนใจการเมืองมากน้อยยังไง
ไม่สนใจการเมือง ที่จริงผู้หญิงเนี่ยควรจะสนใจการเมือง น่าจะสนใจมากซะด้วยซ้ำนะคะเพราะว่า
ค่ะ
ชีวิตเราอยู่ทุกวันเนี่ย
ค่ะ
มันจะต้องอาศัย
สิ่งแวดล้อม
สังคมสิ่งแวดล้อมอันนั้นแหละคือการเมือง
อืม
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่อยู่ใกล้ตัว
ค่ะไม่ใช่เลี้ยงลูกอย่างเดียว
มันไม่ใช่เลี้ยงลูกอย่างเดียวตอนเนี้ย
แล้วสามีบอกให้ไปเลือกอะไรก็ไปเลือกกันนะ
ไปทำอะไรมันไม่ได้เพราะว่าสิ่งที่เราอยู่ทุกวันเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือทางรัฐบาลก็มีนโยบายอะไรใหม่ๆดีๆอะไรพวกนี้
พยายามเข้าสู่ประชาชน
พยายามสู่เข้าสู่ประชาชนถ้าเราไม่สนใจการเมืองเลยเราก็ไม่รู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยช่วงนี้ก็คือช่วงที่
โอกาสของเราเนาะ
รัฐบาล มีนโยบายที่จะ ให้เราไปลงทะเบียนเกษตรกรหรืออะไรพวกนี้ถ้าเราไม่ได้สนใจการเมืองเลยว่าเขาจะทำอะไร บางทีก็เสียโอกาสนั้นไปนะ
ซึ่งเป็นโอกาสสำคัญ
เป็นโอกาสสำคัญที่ประชาชนทุกคนน่าจะได้ส่วนนั้นด้วยนะคะ น่าจะได้รับการดูแลน่าจะได้รับอะไรต่างๆจากการเมืองที่อยู่รอบข้างเนี่ย ถ้าเราไม่สนใจเลยมันก็จะทำให้เราเสียโอกาส
พลาดโอกาสที่สำคัญ
ค่ะ
ถามถึงจุดนี้จนถึงทุกวันนี้เนี่ยเราก็อยู่ในครอบครัวที่เป็นนักการเมืองตัวเราเองก็มีสามีเป็นนักการเมืองมาก่อนแล้วตัวเรามาเป็นนักการเมืองเคยรู้สึกเบื่อหน่ายท้อแท้ผิดหวังที่ต้องมาวุ่นเกี่ยวไหมเพราะว่าการเมืองมันก็เป็นเรื่องที่การเมืองจริงๆนะ มันก็จะมีทั้งสุขทุกข์มีทั้งสมหวังผิดหวังมีเรื่องต่างๆมากระทบกับชีวิตชีวิตก็ไม่ราบรื่นไม่เป็นปกติเหมือนคนอื่นนะเพราะชีวิตกับครอบครัวที่เป็นการเมืองเราเคยรู้สึกแบบ ไม่เอาละไม่อยากยุ่งละเคยคิดอย่างนั้นบ้างไหม
ไม่เคยเลยนะ ไม่เคยคิดว่าจะท้อแท้หรืออะไรพวกนี้
แล้วรู้สึกยังไงกับการเมือง
ก็คือว่า การเมืองเป็นอะไรที่เราต้องเรียนรู้อีกเยอะแล้วก็มันเป็นสิ่งที่น่าสนใจมันเป็นสิ่งที่ถ้าเกิดว่าเราสนใจแล้วก็มันจะทำให้เราอยากจะใฝ่รู้เรื่องนั้นเรื่องนี้
ค่ะ
เพื่อที่จะสร้างประโยชน์ให้กับสังคมได้
สร้างประโยชน์ได้ ต้องบอกว่าการเมืองเป็นสิ่งที่ถ้าเรารู้แล้วเราใช้เป็นมันก็จะสร้างประโยชน์ได้แต่ถ้าเราไม่รู้เราก็อาจจะเสียโอกาสได้
ใช่ เราเสียโอกาส
แล้วการเมืองกับผู้หญิงสำหรับมุมมองของพี่โดยเฉพาะผู้หญิงบ้านนอกเนาะอย่างพวกเราคนต่างจังหวัดอย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็พยายามเน้นแล้วก็แนะนำนะคะโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยอยากจะชักชวนให้ผู้หญิงออกมาเล่นการเมืองเยอะๆเป็นทางเลือกใหม่เพราะว่าผู้หญิงเนี่ย
โอ้เป็นทางเลือกใหม่ ค่ะ
ที่มีการวิจัยมีการที่ได้สำรวจว่าผู้หญิง ถ้าเกิดว่ามาเข้าสู่การเมือง ผู้หญิงน่าจะดีกว่าผู้ชายเขาว่าอย่างนี้นะ
จากการวิจัย
จากการวิจัยจากการที่ได้สำรวจเพราะว่า
ค่ะ
เขาบอกว่าผู้หญิงไม่โกงเขาบอกว่าอย่างนั้นนะ <laughs> ผู้หญิงไม่โกงผู้หญิงเนี่ย จะบอกว่ายังไง เป็นเพศที่
เพศที่ละเอียดอ่อน
ละเอียดอ่อน
ค่ะ
แล้วก็เป็นอะไรที่รอบคอบ
อ่ะ
มากกว่านะคะ
ค่ะ
ก็เลยอยากจะชักชวนผู้หญิง
ให้ออกมาเล่นการเมือง
เพื่อออกมาเล่นการเมืองเยอะๆมาสนใจด้วย
ให้มาสนใจการเมืองด้วย ว่าเป็นเรื่องสำคัญอย่าปล่อยให้แต่ผู้ชายบริหาร
เป็นเรื่องใกล้ตัวค่ะ
ค่ะ ถามอีกอย่างหนึ่งแล้วอนาคตของตัวเองคิดจะเล่นการเมืองไปตลอดเลยไหมหรือว่ากะว่าเดี๋ยววันหนึ่งก็คงจะออกกลับบ้านมาเลี้ยงลูกอยู่เฉย
ตอนนี้ถ้าเกิดว่าได้เข้ามาสัมผัส คิดว่าน่าจะเล่นต่อ เพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าเราสามารถทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติในจุดนี้ได้
ๆอืม
เราก็น่าจะทำอะไรให้ดียิ่งขึ้น
ค่ะ
ต่อไป
อืม
นะคะ คิดว่าอย่างนั้น
โอ้ก็ยังมีกำลังใจที่อยากจะทำอยากจะเล่นการเมืองต่อไป
<laughs> มีกำลังใจ ค่ะ
ในปัจจุบันเนี้ยอย่างที่เราเห็นว่าการเมืองมันก็นะปรวนแปรเปลี่ยนแปลงมีปัญหามากมายในภาวะการเมืองในปัจจุบันด้วยมุมมองของตัว พี่เจี๊ยบเองมองการเมืองในปัจจุบันว่าอย่างไรแล้วรู้สึกยังไงกับมันบ้าง
ถ้าเกิดว่ามองการเมือง ถ้ามองว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่แตกแยกหรือเป็นอะไรพวก ที่ว่าเรา
วุ่นวาย
วุ่นวายอย่างนี้
อืม
มันก็จะมองได้อีกมุมหนึ่งก็คือว่าถ้าเราจะไปมองแบบนั้นได้ไหม เรามองว่า เราทำอะไรก็ตามที่ทำให้ เป็นประโยชน์ต่อสังคมเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาตินะ เราก็จะทำให้ เราก้าวเดินต่อไปอย่างเป็นกลางแล้วก็ ทำอะไรให้เป็นประโยชน์มากที่สุด
เข้าใจแล้วพี่เจี๊ยบกำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วอย่าไปมองเรื่องภายนอก
ใช่ค่ะ
มองว่าตัวเราจะทำอะไรได้เพื่อที่จะให้การเมืองนี้มันแข็งแรงหรือประเทศชาติเราแข็งแรงแค่เรามีมุมมองที่ดีมี
ค่ะ ให้
positive attitude คือมองบวก
ใช่มองในแง่บวกมากกว่า
จากตัวเราคนนึง เรามองในมุมที่ดีว่าเราจะทำอะไรให้มันดี
ค่ะ
ทำตรงนี้ให้มันดีทำประโยชน์ในส่วนนี้ชุมชนเล็กๆของเราให้ดีและทุกๆคนสสทุกๆคนก็ต่างคนต่างมองในชุมชนและสิ่งของตัวเองให้ดี
ค่ะ
เดี๋ยวพลังดีมันก็จะเกิดขึ้น
มันจะเกิดขึ้น
เป็น
พยายามทำอะไรให้ดีๆ ความดีเท่านั้นน่ะที่จะทำให้บ้านเมืองเดินไปได้
อ่ะอันนี้มันเป็นเรื่องของเราเพราะว่าเราเป็นนักการเมืองเราก็ต้องมองในมุมที่ดีทีนี้ประชาชนที่กำลังดูทีวีที่บ้านเนี่ยอยากจะให้เขามีมุมมองยังไงต่อการเมืองเพราะเขาก็บางคนก็บอกโอ๊ยเบื่อหน่ายเหลือเกินมีแต่ปัญหาเหลือเกิน
คิดว่าอย่างนั้นค่ะ ค่ะ ค่ะ บางคนเนี่ย
ฉันจะเอากำลังใจที่ไหนฉันทำธุรกิจฉันก็เจ๊งเพราะว่าการเมืองเป็นแบบนี้ไม่มีการส่งเสริมเลยทำแล้วก็เหนื่อย สุดท้ายอยากจะให้ฝากสักนิดหนึ่งสำหรับประชาชนที่เขาดูอยู่ทางบ้านอาจจะไม่ใช่คนในเขตเราคนโดยทั่วๆไปเขาจะมีกำลังใจกับการเมืองแบบนี้ได้อย่างไร
ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ย มีความตั้งมั่นว่าเราจะทำอะไรให้กับประเทศชาติได้บ้างนะคะ โดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็น จากสังคมจุดเล็กๆนะคะ ที่อยู่ชนบทหรืออยู่ในเมืองก็ตาม ถ้าเราคิดว่าเราสามารถที่จะทำอะไรให้กับประเทศชาติได้เป็นจุดยืน เราก็ทำสิ่งนั้นแล้วก็ทำในสิ่งที่ดี
ค่ะ
ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์
อยากจะถามนิดนึงว่าคนต่างจังหวัดนะคะ นอกจากคนในกรุงเทพแล้วนะผู้หญิงบอกว่าการเมืองเป็นเรื่องไกลตัวคนต่างจังหวัดเนี่ยหนูว่าแทบจะทุกคนด้วยซ้ำมั้งไม่ค่อยสนใจหรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะแค่เรื่องของปากท้องฉันฉันก็เหนื่อยแล้ว คิดไหมคะว่าเรื่องของการเมืองเนี่ยเป็นเรื่องที่เขาต้องควรให้ความสนใจมากกว่านี้แล้วเราควรจะให้ความรู้และความเข้าใจโดยเฉพาะในเรื่องของการไปเลือกตั้งการออกไปหาไปใช้สิทธิ์ของตัวเองในการเลือกผู้แทนด้วยตัวเองจริงๆ
เราพยายามเน้นให้ชาวบ้านเข้าใจค่ะว่า การเมืองไม่ใช่เรื่องไกลตัวหมายถึงว่าตอนนี้การเมืองเป็นเรื่องใกล้ตัว
อืม อืม
เราสามารถที่จะ ดูว่าการเมืองเนี่ย มันจะ ไปในทิศทางแนวไหนที่จะทำให้ประเทศชาติเดินไปข้างหน้าได้ แล้วก็พยายามเน้นนะคะให้ประชาชนเข้าใจว่า เราอยู่ทุกวันนี้ก็อยู่ด้วยการเมืองนะคะ
การเมืองคือส่วนหนึ่งของชีวิต
ส่วนหนึ่งของชีวิต
แต่เราไม่รู้ตัวหรอกเราไม่รู้สึก่แต่ว่าการเมืองคือส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้ว
ใช ก็พยายามเน้นความสำคัญให้ประชาชนเข้าใจอยากคิดว่าเป็นเรื่องที่ตัวเองไม่สนใจก็ได้
จากพยาบาลมาเป็นนักการเมืองนะคะจนถึงทุกวันนี้รู้สึกเป็นสุขรู้สึกยังสนุกอยู่กับชีวิตทุกวันไหมคะ
ที่จริง พยาบาลเป็นอะไรที่เป็นชีวิตจิตใจนะคะ เป็นอะไรที่ชอบ แต่การเมืองเนี่ยเป็นสิ่งที่ ทำใหม่ แต่ พี่คิดว่า เราสามารถที่จะเอาวิชาชีพของเรา
มาผสมผสาน
มาผสมผสานกับชีวิตการเมืองได้อย่างลงตัว นะคะ
อยากจะ
สามารถ
บอกว่าจริงๆแล้วทุกๆอาชีพก็สามารถเป็นนักการเมืองได้
เกื้อกูลกันได้ ค่ะ
นะคะเอาจุดแข็งของเรามาใช้มาผสมผสานเข้าไปนะคะ
เอาสิ่งที่ดีๆ
ค่ะท้ายที่สุดนี้อยากจะให้ บอกกับประชาชนถึงความรู้สึกที่เราเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องมาอยู่ในแวดวงของการเมืองฝากกับประชาชนเอาไว้ว่าการที่มีสสเป็นผู้หญิงเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่อย่างไร
<laughs> ก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนนะคะว่าการที่ผู้หญิงมาเป็นสสเนี่ย คิดว่าในสิ่งที่คิดแล้วก็ทำให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ เราทำแบบเต็มที่
เป็นทางเลือกใหม่
ในฐานะที่เป็นผู้หญิง อยากจะให้พี่น้องประชาชนคิดว่าผู้หญิงก็สามารถทำอะไรได้เยอะแล้วก็สามารถทำให้ประเทศชาติได้เยอะ ทำให้พี่น้องประชาชนได้เยอะเหมือนกันนะคะ ก็อยากจะให้
ให้โอกาสผู้หญิง
โอกาสผู้หญิง
ค่ะถึงแม้จะเป็นผู้หญิงถึงแม้เป็นแม่บ้าน
ที่จะ ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วผู้หญิงก็มีอีกหลายมุมมองที่ผู้ชายมองไม่ถึงแล้วก็ถ้าเป็นส่วนหนึ่งของรัฐสภาได้เนี่ยผู้หญิงก็อาจจะเป็นไม่ใช่แค่ไม้ประดับแล้วล่ะแต่ผู้หญิงก็จะมีไอเดียของผู้หญิงความคิดของผู้หญิงและมุมมองของผู้หญิงที่ผู้ชายนึกไม่ถึงที่จะมาช่วยแต่งเติมแล้วก็ช่วยสร้างสรรค์ประเทศชาติประเทศนี้ให้เป็นผึกแผ่นได้มากยิ่งขึ้น
มีหลายมุม ค่ะ
ใช่ไหมคะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะสสอุดมลักษณ์เพ็งนรพัฒน์นะคะซึ่งเป็นสสที่ศรีสะเกษมาจากศรีสะเกษเลยนะคะเขต3แล้วก็อยู่ในเขตของแถวแถวกันทรลักษณ์ด้วยนะคะซึ่งมาพูดคุยกับเราในวันนี้ได้ข้อคิดในมุมมองของผู้หญิงที่เรียกว่าติดดินติดดินชาวบ้านชาวบ้านและเป็นพยาบาลที่เก่งและเป็นนักการเมืองที่ดีด้วยนะคะต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ดีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะเราได้ข้อคิดอย่างหนึ่งค่ะว่าไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรไม่ว่าจะเป็น คนแบบไหนนะคะแค่เราคิดว่าเราจะทำหน้าที่ของเราให้ดีเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่มาเป็นนักการเมืองที่ดีนำสิ่งที่เรามีมุมมองที่ดีๆมาบวกกันสิ่งดีๆคิดดีๆทำสิ่งดีๆร่วมๆกันเนี่ยทุกอย่างก็จะเป็นผลที่ดีออกมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรารู้สึกว่าอะไรมันวุ่นวายมันวุ่นวายที่ใจของเราที่เราจะคิดให้มันวุ่นวายถ้าเราลองมองแบบพี่เขามองในมุมที่มันดีดึงในส่วนที่ดีออกมาใช้ชีวิตเราก็จะดีนะคะวันนี้ก็ฝากเอาไว้ค่ะจากรายการการเมืองจ๊ะจ๋านะคะก็จะบอกว่าเราจะจ๊ะจ๋าได้ยิ้มออกได้ก็ต้องมาจากใจเราต้องเป็นสุขก่อนเมื่อเรายิ้มออกได้คนรอบข้างเราก็จะเป็นสุขด้วยนะคะพบกันใหม่คราวหน้านะคะมาดูสิคะว่าจะมีนักการเมืองหญิงเก่งคนไหนนะคะมาพูดคุยกับเราแล้วก็ให้ข้อคิดดีๆแบบนี้อีกบ้างนะคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ